สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนะคะนับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งหลายคะสำหรับชะตาชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกนี้ ก็หลังจากที่ได้ผ่านพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่ไปแล้วนะคะ แม่หมอก็จะต้องบอกกับชาวกรกฎตรงๆเลยนะคะว่าโดยภาพรวมเนาะดวงชะตาของคุณอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเนื่องจากในช่วงนี้ชาวกรกฎนั้นก็จะมีดาวหลายดวงเลยนะคะ ที่โคจรเสียหายจะโคจรเป็นทั้งอริและก็โคจรเป็นมรณะ โดยเฉพาะดาวอังคารค่ะ ที่กำลังถอยหลังอยู่ในลัคนาเกิดของคุณ จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวกรกฎจะรู้สึกขี้เกียจ จะรู้สึกไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำงานนะคะ ในการประกอบสัมมาอาชีพสักเท่าไหร่ ซึ่งหลายคนคุณก็เพิ่งจะติดลมบนนะคะ มาจากช่วงเทศกาลวันหยุดยาวปีใหม่ก็ได้ก็ทำให้กำลังใจในการทำงานของคุณในช่วงนี้อาจจะยังไม่เต็มที่นะคะ และก็ในวันที่สองมกราคมค่ะ ดาวพุธจะโคจรเดินหน้าเข้าสู่ตำแหน่งอริในราศีธนู จึงนับว่ามันมีโอกาสเนาะที่ชาวกรกฎบางคนนั้น คุณจะเกิดข้อขัดแย้งกับคนรอบตัวกับคนใกล้ชิดและการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนของคุณ ก็อาจจะทำให้คู่สนทนาของคุณนั้น จะตีความหมายผิดเพี้ยนไป จนเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ และก็ประเด็นที่จะทะเลาะกันส่วนใหญ่นั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเงินทองผลประโยชน์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวกรกฎจะรู้สึกกดดัน จะรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ และก็แน่นอนนะคะว่าก่อนวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้น ก็จะยังโคจรเป็นอริร่วมกับดาวพุธด้วยนะคะ ก็แปลว่าทรัพย์สินเงินทองการหารายได้ในช่วงนี้ จะยังเป็นปัญหาสำหรับคุณ หลายท่านก็อาจจะมีปัญหาภาระหนี้สิน จะมีปัญหาเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ที่ถือว่าจะมีมากมีเยอะมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมแล้วนะคะ และมันก็ต่อเนื่องล่วงเลยมาจนถึงช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วยค่ะยังไงเนาะแม่หมอก็แนะนำว่าชาวกรกฎคะ ปักแรกนี้ ครึ่งเดือนแรกนี้ยังไง คุณก็ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ ค่อยๆบริหารกันไปก่อนเนาะ ยังไงก็ตามหลังวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศีนะคะ แล้วก็พอช่วงปลายเดือนนะคะ ดาวพุธดาวศุกร์ก็จะย้ายราศีด้วยนั่นก็แปลว่าในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์นะคะ ภาพรวมชีวิตโดยทั่วไปของคุณนะคะ ในช่วงปลายเดือนมกราคมนั้น ก็ถือว่าจะมีทิศทางที่ดีมากขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยเป็นปัญหา ก็จะบรรเทาเบาบางลงไป อย่างไรก็ดีค่ะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ชาวกรกฎทั้งหลาย คุณก็จะต้องพยายามใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะ อย่าได้ไปคิดมากคิดเยอะอย่าได้กดดันตัวเองจนเกินไป เดี๋ยวคุณผ่านกลางเดือนมกราคมไปได้นะคะ ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง และก็จะมีสิ่งที่ดีกว่าทยอยเข้าสู่ตัวคุณนะคะ ดวงการงานก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าปีใหม่ปีนี้พอเปิดต้นปีมานะคะ ดวงการงานของชาวกรกฎก็จะยังไม่เข้าที่เข้าทางอย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆแล้วนะคะ การที่ดาวเจ้าเรือนการงานทับลัคนาเกิด ก็แปลว่าเจ้าชะตางานจะเข้างานจะเยอะ จะมีอะไรให้ต้องทำอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่กลายเป็นว่าในช่วงนี้ค่ะ ชาวกรกฎดาวอังคารนั้นจะโคจรถอยหลัง ก็ทำให้สิ่งที่คุณพยายามทุ่มเททุ่มทุนลงมือทำ มันจะไม่ค่อยมีความก้าวหน้า จะไม่ค่อยมีผลสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังนะคะ แต่สำหรับใครเนาะที่เปิดปีมาแล้วนะคะ คุณก็ไปลุยงานเคลียร์งานเก่าๆที่ยังค้างอยู่มาจากช่วงปีที่แล้วนะคะ ตรงนี้ถือว่าดี จะเป็นจังหวะที่คุณนั้นสามารถทำได้นะคะ จะสามารถเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จนะคะ ส่วนในท่านที่ทำธุรกิจทำมาค้าขาย ถ้าหากเราไปเทียบกับช่วงในเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับค่ะว่าธุรกิจการค้าของคุณอาจจะดูซบเซาลงไป ยอดการค้าการขายจะไม่พุ่งสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามเนาะหลัง สิบสี่ มกราคม เมื่อดาวอาทิตย์นะคะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณ แม่หมอก็มองว่าจะเข้ามาช่วยจุดประกายนะคะ จุดไฟในตัวคุณทำให้ชาวกรกฎจะมีแรงฮึดสู้อีกครั้งนะคะ และตัวของคุณก็จะได้แรงสนับสนุนจากมิตรสหาย จากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ซึ่งมันก็จะส่งผลดีค่ะ ทำให้ธุรกิจการงานของเจ้าชะตา จะมีความก้าวหน้า จะมีผลประโยชน์ที่ดีเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดวงการเงิน เอาละชาวกรกฎคะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกนี้ ก็ต้องยอมรับเช่นกันค่ะว่าการเงินการหารายได้ของคุณอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณตั้งเป้าหมาย จะมีความติดขัดฝืดเคืองอยู่พอสมควร เนื่องจากดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นจะโคจรเสียหายเป็นอริกับดวงชะตาและดาวศุกร์นะคะดาวตัวแทนของการเงินอีกดวงก็จะโคจรเป็นมรณะด้วยค่ะ นั่นก็แปลว่ารายจ่ายจะมีเยอะกว่ารายรับ บางคนก็อาจจะต้องจ่ายค่าหมอค่ายาค่ารักษาสุขภาพ บางท่านก็จะต้องเสียเงินนะคะ เอารถยนต์เอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมไปเข้าอู่เข้าศูนย์หรือบางทีนะคะ รอบกำหนดที่คุณจะต้องจ่ายค่าประกันภัยค่าภาษีต่างๆ จะมีเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้ ก็ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เนาะชาวกรกฎรายจ่ายของคุณก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาอยู่ทีเดียว ยังไงคุณก็จะต้องอดทนนะคะ บริหารจัดการกันให้ดี ผ่านกลางเดือนมกราคมไปได้ค่ะ เงินทองสภาพคล่องของคุณก็จะกลับมาดูดีลื่นไหลได้มากขึ้นส่วนใครนะคะที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ เนื่องจากดาวเจ้าเรือนลาภะดาวโชคลาภของคุณจะโคจรเป็นอุจจาวิลาสอยู่ในตำแหน่งมรณะ แม่หมอมองว่าเนาะเลขที่เกี่ยวกับความตายคนตายนะคะ เลขห้องเลขเตียงโรงพยาบาล จะเป็นตัวเลขที่นำโชคนำพาลาภผลมาให้กับคุณนะคะ ดวงความรักทั้งดาวศุกร์และดาวเสาร์นั้นจะโคจรในตำแหน่งมรณะทั้งคู่เลยค่ะคนกรกฎก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างจะอึดอัดใจ คนที่มีคู่มีแฟนนะคะ อ่า บางคู่เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ว่าแฟนหรือว่าคนรักนั้นจะป่วยไข้ไม่สบายนะคะ และพอดาวศุกร์ดาวเสาร์เข้ามาอยู่รวมกันนะคะ ก็จะส่งผลต่อสถานะความสัมพันธ์นะคะ ทำให้มันไม่ค่อยโอเค มันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ และก็มีโอกาสที่คนในครอบครัวของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ จะเข้ามาจุนจ้าน เข้ามาสร้างความปั่นป่วนจนคุณนั้นนะคะ จะมีความเข้าใจผิดกับคู่ครองของคุณก็ได้ ส่วนใครที่ยังโสดนะคะ แม่หมอมองว่าไม่ควรที่คุณจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครในระยะนี้นะคะ เนื่องจากคุณนั้นมีเกณฑ์จะอกหักจะผิดหวัง หรือจะต้องทุกข์ใจเสียใจ เพราะความรักได้นะคะ ดวงสุขภาพหากมีโอกาสเนาะชาวกรกฎช่วงนี้คุณก็ควรจะตรวจสอบอุปกรณ์นะคะ หาข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านเรือนนะคะ โดยเฉพาะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ปลั๊กไฟต่างๆ สายไฟต่างๆ เพราะว่ามันมีโอกาสจะชำรุด ไฟช็อต ไฟดูดได้นะคะส่วนโรคภัยไข้เจ็บนั้นเนาะชาวกรกฎก็จะต้องระวังอาหารการกินกันให้ดี อย่ากินของที่ค้างคืนนะคะ หรือว่าอาหารที่มันไม่สะอาด เพราะมีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นจะท้องร่วง ท้องเสีย หรือว่าอาหารจะเป็นพิษได้เลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเอาล่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดเนาะที่คุณใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ